และช่วงนี้เดี๋ยวเรามาพักเบรกแล้วก็พักเหนื่อยสักครู่เดียวแล้วกันนะครับ รอบนี้ขอบคุณแดนเซอร์แล้วก็หางเครื่องจำเป็นทุกคนเลยนะฮะ
จะเป็นอย่างนี้ให้เราสองคนแยกทางซะดีกว่า
และช่วงนี้คนไหนยังไหวช่วยโบกไม้โบกมือตามเพลงหน่อยแล้ว
ตอบหนึ่งคำที่ฉันถามเธอเธอยังตอบไม่ได้ เรื่องจริงก็แค่บอกว่าใช่ ถ้าไม่จริงก็แค่ตอบว่าไม่ แค่คำตอบหนึ่งคำที่ยังลังเลจะเป็นอย่างนี้จะให้ฉันเชื่อได้ไง ว่าเธอกับเขาไม่มีอะไรกันแล้วก็ได้เบอร์เธอไม่อย่างไร ก็เธอไม่เป็นคนให้
และช่วงนี้ต้องขอขอบคุณมากมายนะครับ
โง่นะ
กับเพื่อนๆพี่ๆหนุ่มหล่อสาวสวยทุกคนนะฮะ
ที่เขาโทรมา
ที่อยู่บนรถบัสของทีมงานสมนึกการท่องเที่ยวนะฮะ
แล้วทำไมไม่รับสาย
รู้สึกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสร้างความมันกันเต็มอิ่มไปเลยนะครับ
เธอบอกว่าสัญญาณไม่ดี ฉันว่ามันสันดานมากกว่าไหม มาทำลงไปได้ ไม่อายคน แอบหลงว่าเธอเป็นนางฟ้า
และที่สำคัญเนี่ยต้องขอขอบคุณมากมายนะครับ
คือนาง
กับทีมงานสมนึกการท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับ
เชื่อ
ขอบคุณไปยังป๋าสมนึกนะครับ
ไว้
ขอบคุณไปยังเสียต้น
มาเพื่อฉัน
ขอบคุณมากมายครับกับดีเจแอดนะครับ
แล้วมันก็เป็นแค่ความฝัน
รู้สึกให้การต้อนรับทีมงานดีเจเป็นอย่างดีทีเดียวนะฮะ
หลายเบอร์
มากี่งานสนุกทุกงาน
เป็นใครมันคงจะ
มากี่งานเมาทุกงานนะ
ได้ก็ให้เธอมันเจ้าชู้จะตายเธอเป็นอย่างนั้นก็เอาอย่างนี้แล้ว
อ้าวตอนไหนยังไม่เมาขอมือสูงหน่อยแล้วตอนนี้
เลิกกันดีว่า ต่างคนต่างไปหา คนใหม่ ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญทำทาน
เออสุดยอด
ฉันรักเธอเธอมองไม่เห็นค่า สักวันเธอจะต้องเสียใจร้องไห้และอย่ามาเสียดายอย่ามาเสียใจก็แล้วกัน
และช่วงนี้ก่อนจากลากันไปกับทีมงานดีเจนะครับคงต้องขอฝากไว้หนึ่งในใจคุณด้วยนะครับ มองหารถบัสนำเที่ยวดีๆสักหนึ่งคันในการท่องเที่ยวนะครับ นี่คือสมนึกการท่องเที่ยวนะฮะ รถบัสพัดลมไม่สวย อยู่ในย่านของโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ สนอกสนใจเนี่ยติดต่อสอบถามได้นะครับกับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สาม ศูนย์ หก หก ห้านะครับ กับทางเสียต้นนะฮะ นี่คือแนวร่วมทีมงานป๋าสมส่วนนะครับ ไม่ว่าท่านจะเดินทางท่องเที่ยวหนึ่งคันหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวเป็นขบวนเนี่ย
ว่า
ทีมงานเราสามารถคัดสรรรถดีๆนะครับ
จะไปหาคน
ให้ท่านได้เดินทางอย่างมีความสุขได้แน่นอนนะฮะ
ใหม่ ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญทำ
แล้ววันนี้ผมดีเจออฟเจ้าเก่าเนี่ยคงหมดเวลาลงแล้วนะครับ
ฉันรักเธอ
วันนี้ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ
เห็น
ร่ำรวยเงินทอง
สักวัน
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะครับ
เสียใจร้องไห้และอย่า
มีสตังค์ใช้ตลอดทั้งปี
อย่ามา
คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับ
กัน
วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ
แอบหลง
สวัสดีครับ
นางฟ้า ที่แท้เธอก็คือนางร้ายทำให้ฉันเชื่อและตายใจ ว่าเธอนั้นเกิดมาเพื่อฉัน แล้วมันก็เป็นแค่ความฝัน เธอบอกว่าสัญญาณไม่ดี ฉันว่ามันสันดานมากกว่าไหมหมาทำลงไปได้ ไม่อายคน เลิกกันดีว่า ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญ ทำทาน